เดี๋ยวใส่ในคอกคอกไก่ เดี๋ยวใส่ในคอกไก่หาไก่ไก่ยอนใส่ทุเรียนลูกแบบไม่ซื้อ
สวัสดีค่ะ วันนี้สวนเห็ดลูกสาวเอาภาพ ของ ก้อนเห็ดขอนดำนะคะ ที่เอามาลง ให้กับลูกค้าจำนวน สองพัน ก้อนค่ะ อันนี้ก็เริ่มที่จะออกดอกแล้วนะคะ ก็เลยเอารูปดอกเห็ดสวยๆมาให้เพื่อนๆดูค่ะ
มาคุยเจ๊ง แล้วให้มันรอดทุกคน บอกแล้วว่าหาสิบต้นพ่อแล้วมันหลาย
สวยงามมากเลยค่ะ
ที่นี่เรื่องบอกว่าข้าคนตรงมาทำกลางเลย
เขาออกดอกช่วงที่ ฝนตกด้วยนะคะ
คำว่าคำว่าชนะแล้วหาค่าค่าค่าแขนขาวออก
ก็จะเห็นดอกประมาณนี้ ลูกค้าตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่า พี่เขาเพิ่งจะทำ เห็ดขอนครั้งแรกนะคะ ก็ออกประมาณนี้
คือว่าเรื่องที่ร้อย
ก็เลย
เข้าตรง
มาดูแล้วก็ให้คำแนะนำกับพี่เขานะคะ ในการดูแลรักษา นะคะ
ก็ได้เสียไปหลาย
ออกสวยงามมาก เพิ่งเปิดได้ สองแผงนะคะ เหลืออีกสองแผงยังไม่ได้เปิด
ว่าว่าจะลงหาอะไร
นะคะ
ผมไม่ตาย
ดอกกำลังพอดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ ออกสวยงามมากค่ะ
ที่นั่งนะบอกว่า
ลูกค้าบอกว่าดีใจมากตื่นเต้นมากเลยนะคะ ออกดอกสวยดอกพอดีจริงๆค่ะ สายพันธุ์เห็ดขอนดำของเรานะคะ ถ้าเกิดสนใจก็สอบถามมาได้นะคะ อินบ็อกซ์ถามเข้ามาเลยค่ะ อันนี้เราทำอยู่ตลอดนะคะ ถึงจะเป็นช่วงฝนตกมีเห็ดป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำ ผลิตตลอดนะคะ คือมันหยุดไม่ได้ ยังไง ผู้บริโภคเนี่ยก็ยังมีความต้องการทาน เห็ดขอนอะไรพวกนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ